อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับวันนี้ในมือของท่านที่บ้านของท่านมีมุศฮับมีกุรอานอยู่ไหม ท่านลองเปิดสิครับมีสระมีอักษรมีสีตัจวีดมีบอกการอ่านด้วยซ้ำไป อัลฮัมดุลิลละห์ชุกรขอบคุณอัลลอฮ์ แต่ผมก็จะจะบอกท่านผู้ชมท่านพี่น้องว่าซอฮาบะห์ในยุคก่อนตาบีอีนในยุคก่อนรอฎิยัลลอฮุอันฮุมเขาฟังแล้วท่องจำแล้วถัดมาถัดมาจนกระทั่งมาถึงพวกเราเนี่ยอยากจะบอกให้พวกเราทราบว่าวันนี้มุศฮับที่มีกุรอานอยู่ข้างในเนี่ยนะในอดีตไม่มีสระในอดีตไม่มีจุดการเริ่มต้นกับการที่อะไรครับใส่จุดก็เกิดขึ้นในยุคของคอลีฟะห์อับดุลมาลิกบินมารวาน แล้วก็มาในเรื่องของการที่จะมีอะไรครับในเรื่องของการใส่สระก็เกิดขึ้นในยุคของคอลีฟะห์อาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุวันนี้สระมีครบจุดมีครบเพียงแต่ท่านหยิบขึ้นมาแล้วก็อ่านมันก็คือความภาคภูมิใจที่บอกว่ากุรอานคือคัมภีร์เล่มสุดท้ายอ่านเถอะครับอัลฮัมดุลิลละห์